ที่เราโดนพี่พลอยพัดเอ้ยไม่ใช่พี่พลอย
เหมือนชาวเน็ตไป
ชาวเน็ต
ชาวเน็ต
ไปเปิดว่า
อ่าชาวเน็ต
จะเปิดวาร์ป
เราเป็นมือที่สามของพี่พลอยกับพี่อ่า
เออ
พี่ทูหนูหนู
เรามีอะไร
เรา
สนิทกับ
ชี้แจง
มีอะไรจะชี้แจงไหมลูก
พี่ทูจริงไหมคะ
ในส่วนของเรื่องนี้นะคะนิ้งพูดได้แค่ในส่วนของนิ้งเนาะเออสำหรับพี่เขาอะนิ้งก็ยังเป็นพี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เรารักแล้วก็เคารพอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน คือ
พารากอนซีนีเพล็กซ์สวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อ
พี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายอะ
อะไรนะคะ
บัตรชม
พี่
พี่ผู้หญิงหรือ
ภาพยนตร์เรื่อง
ผู้หญิงพี่ผู้ชาย
ผู้ชาย
ร้อยขานะครับในโรง
ที่เรา
พี่ผู้หญิงอีกคนนึงเป็นเพื่อนค่ะ
ภาพยนตร์ที่
อีกคนนึงเป็นเพื่อนกัน
เก้า
อ่า
ก็ในส่วนของพี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เราเคารพรักเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
และโรงภาพยนตร์ที่สี่สยามภาวลัยนะครับเรียนเชิญลูกค้าเข้าโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ
ด้วยความบริสุทธิ์ใจอะค่ะจริงๆแล้วเราได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่วันนั้นแล้วแล้วเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็
ส่วนท่านใดที่ต้องการซื้อในส่วนของน้ำป๊อปคอร์น ลูกค้าสามารถใช้บริการบริเวณชั้นที่หกได้เลยนะครับ
ก็นิ้งว่า มันผ่านมานานแล้วแล้วมันเคลียร์ไปจบแล้วมันก็เลยไม่มีอะไรแล้วอะค่ะในตอนนี้สำหรับ
เราน้องๆเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในส่วนของน้ำ
สิ่งที่คุย
เรา
และป๊อปคอร์น
กันเป็นการเข้าใจผิดอะไรอะคะ
เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรส
อะไรนะคะ
สิ่งที่คุยกันเป็นการเข้าใจผิดอะไรอะ
ในระหว่างการชม
นิ้ง
คะ
ภาพยนตร์ให้กับลูกค้านะครับ
ขอไม่ลง detail ในเรื่องนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่าถ้าพูดไปมันกระทบหลายฝ่ายใช่
ลูกค้าสามารถใช้บริการ
มันมันกระทบ
เออณ
บริการ
หลาย
ณตอนนี้มันมัน
บริเวณชั้นที่หก
มันมีรูปเยอะ
ชื่อเราอ่ะชื่อเรามัน
ได้เลยนะครับ
มาก
กระจายไปเยอะมากนี่มันมีข้อมูลไหนที่มัน
ในส่วนของห้องน้ำเรามีให้บริการ
ไม่เป็นความจริงบ้างที่ลิงอยากจะพูด
ด้านฝั่งโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยทั้งสองฝั่งนะครับ
นิ้งนิ้งยังไม่ได้ดูเลยค่ะว่ามันมีข้อมูลไหนหมายถึงว่าไม่ไม่ได้เข้าไปดูว่ามันมีแต่ว่าเห็นบ้างว่าเอามันมีเรื่องนี้ว่าพี่พลอยพูดแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ทางฝั่งดิสตริกตัวก็มีห้องน้ำให้บริการอีกหนึ่งจุด แต่ว่าตอนนี้ลูกค้ายังพอ
ขอ
แต่ว่า
มีเวลาในการเลือกซื้อในส่วนของน้ำป๊อปคอร์นและเข้าห้องน้ำนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราได้เกิดการคุยแล้ว
อ่ะขอขอขออนุญาตถามแล้วกันว่าเป็นมือที่สามจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ เออ
ตามที่พี่เขาให้สัมภาษณ์
นิ้งคิดว่า นิ้งเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นที่สามของใครค่ะใช่ค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องของเพื่อนก็คือ
เออ
มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะพอมันไม่มีอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าจะเราจะพูดอะไร เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆมันไม่มีการสานสัมพันธ์ต่อมันมันเป็นแค่เพื่อนกันนั่นก็เป็นแค่เพื่อนกัน
แสดงว่ากับทูนี่คือเพื่อนจริงๆ
ใช่ค่ะกับคือกับถูกแล้วหลังจากนั้นก็คือยังไม่ได้เจอไม่ได้คุยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยไม่
ความสัมพันธ์กับ
สนิทกัน
ไม่
ทูไม่
แค่ไหนอะคะ
ไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรต่อหรือยังคือไม่ได้คุยเลยอะค่ะ
เออเออ กับทูไม่เคยใช้คำว่าแฟน
ไม่ไม่เคยใช้คำว่าแฟนแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ทำไมอืม
คือตอนนี้มันมันมีภาพหนูกับพี่ทูสนิทกันออกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมันเป็นภาพเก่าไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ไม่เคยใช้คำว่าแฟนแน่นอน
ที่นั่ง
นั่งรถ
มันนานมากแล้วค่ะ เรื่องนี้มันนานมากแล้ว แล้วก็มันผ่านมานานแล้ว แล้วก็เลยคิดว่าจริง ๆ แล้วมันมันได้พูดคุยกันอย่าง เออได้พูดคุยคุยอย่างบริสุทธิ์ใจอะค่ะ แล้วมันก็นึงก็เลยคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรต้องพูดแล้ว
ระยะเวลาที่บอกว่านานนี่คือกี่เดือนกี่ปี
สักเท่าไหร่อ่ะเออ
เออเออ
นี่ว่านิ้งพูดไปหมดแล้วค่ะว่าว่ามันผ่านมานานแล้ว แล้วเออเราน่าจะ move on จากเรื่องนี้ได้แล้วอะไรเงี้ย
เราคิดว่าการเคลียร์ของเราครั้งเนี้ยมันจะทำให้เราหลุดหลุดคำครหานี้หลุดความสงสัยนี้ไปได้ไหมคะมันเคลียร์หรือยังในความคิดเรา
นี่นี่คิดว่าเมื่อกี้นี้ตอบชัดแล้วนะว่าว่าแบบมันไม่มีอะไรอะค่ะ มันไม่มีอะไรหมายถึงว่า หมายถึงว่านิ้งได้เคลียร์ได้คุยแบบสมบูรณ์แบบได้ บริสุทธิ์ใจกับพี่เขาแล้วอะค่ะแล้วผ่านมานานแล้ว
งานของนิ้งนี่คือช่วงที่พี่ทูคบกับพลอยอยู่ไหมคะ
มันมันผ่านมานานแล้วค่ะมันผ่านมานานแล้ว
ค่ะอีกอันนึงเห็นเห็นชาวเน็ตเขาบอกว่าพี่พลอย unfollow เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเราเราเห็นไหมคะหรือว่าได้เห็นจาก
ค่ะ
รู้ไหมเอ่ย
ข่าวแล้วไปดูไหมเอ่ย
รู้ไหมว่าเขา unfollow เราไปเลย
อะไรนะคะ
พลอย
เออนิ้งนิ้งเห็นจากข่าวค่ะ แต่ว่า นิ้งบอกตามตรงว่าพี่พลอยยังเป็นพี่ที่นิ้งรักและเคารพอยู่ดีค่ะตอนนี้ผ่าตัดพี่พลอยส่งผลไม้มาให้นิ้ง Simple Food นิ้งเจอพี่พลอยพี่พลอยเคารพอยู่ดีค่ะไม่ว่ายังไงก็ตาม
ก็ยังติดต่อกันก็ยังคุยกันดี
ส่งไปบอกพี่พลอยไหมคะว่าเออมันแบบ
ไม่ไม่ได้คุยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องก็เพิ่งเกิดเมื่อวานเนาะแล้ววันนี้เราก็แล้ววันนี้ก็นิ้งก็ทำงานทั้งวันเลย
แล้วอยากจะคุยหรืออยากจะทำความเข้าใจกับพี่เขาไหม
จริงๆข่าวนี้
เออนิ้งว่าเรา move on จากเรื่องนี้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนิ้งคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่นิ้งต้องคุยกับพี่เขาอะค่ะ
กลัวไหมว่า
ใช่
ทั้งหมด
เอาเอา
หลังจาก
มาก
ที่เข้าใจกันตอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาก
นี้คือเป็น
ขอถาม
มาก
เรื่องเข้าใจผิดเหรอ
มากกว่าค่ะมันเป็นเรื่องที่นิ้งน่าจะต้องคุยกับพี่เขามากกว่าแล้วเราก็เลยคิดว่าเออ
อ่างั้นขอถาม ขอถามนี้ข่าวนี้มันมีผลกระทบกับเรายังไงบ้างตอนเนี้ย
อืม
จิตใจความรู้สึกหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข่าวนี้มีผลกระทบกับจิตใจความรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ อืม
เครียดไหมทำให้เราเครียดหรือเปล่าทุกข์ไหมนอนไม่หลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่า มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องผ่านไปอะค่ะหมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องผ่านมันไปแล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่านิ้งรู้สึกว่าที่นิ้งคุยอย่างบริสุทธิ์ใจหรือว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ นิ้งว่านิ้งนิ้งเคลียร์มันแล้วหมายถึงว่านิ้งว่านิ้ง นิ้งทำพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วอะค่ะอย่างที่บอกว่า นิ้งรู้สึกว่าเนื้อด้วยความที่เราเป็นเนื้องอกแล้วแบบว่าพรุ่งนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะตื่นขึ้นมาได้เลยเนาะ เออหลายๆอย่างเราเลยมีความรู้สึกว่า เออถ้าเราแบบซื่อสัตย์แล้วจริงใจมันคือโอเคแล้วอะค่ะ
แล้วหลังจากเนี้ยกับคนที่กำลังพูดถึงเราในโซเชียล ไปแบบหลายๆอย่างที่
มันอาจจะแบบ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องมันแบบไปกันใหญ่แล้วเราอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ไม่ไม่มีอะไรจะบอกค่ะไม่มีอะไรจะบอกเลยแล้วก็คือนิ้งว่าสุดท้ายแล้วความจริงเป็นยังไงเรารู้อยู่แก่ใจความ ความจริงเป็นยังไงเรารู้อยู่แก่ใจอะค่ะไม่ว่าไม่ว่าเรื่องอะไรทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าความเป็นความเป็นจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ทุกอย่างยืนยันได้ไหมคะว่าเป็นการเข้าใจผิดเท่านั้น
มีเรื่องอื่นจะอัปเดตไหมคะ
เรื่องนี้อัปเดตน่าน่าอัปเดตสุดแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ที่หนูได้พูดหนูสบายใจขึ้นไหมคะแบบ
ขอนิดนึงอยากได้ความกระจ่าง
เออพอหนุ่มได้ออกมาพูดตรงนี้
พอได้พูดแล้ว เพราะว่าเอออาจจะแบบ ได้พูดวันนี้แต่นะ
มันก็เป็นสิ่งที่คาใจคาใจชาวเน็ตด้วย
better ไหมเออ
อ่ะ อืม ได้พูดแล้วก็ดีขึ้นนะคะ
อืม
หมายถึงว่าแบบ เพราะว่าเพราะว่าเราก็ยืนยันว่าแบบ ความบริสุทธิ์ใจของเราคืออะไรตรงไหนแล้วเราพูดถึงตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่นิ้งคิดว่านิ้งพูดไปครบถ้วนแล้วว่าเรื่องราวมันเออมันประมาณนี้แล้วสำหรับภูก็คือมันเป็นแค่เพื่อนกันนะมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นจริง
ได้คุยกับพี่ทูไหมคะหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
ๆเราจะไม่ไปเรื่องอื่นกันจริงๆแล้วค่ะ
มันยังไม่เคลียร์ไงยังไม่เคลียร์
อะไรนะคะคำถามคืออะไรนะคะ
ตอนนี้นิ้งโสดไหมคะอ่ะ
ค่ะ
นี่โสดค่ะ
อ่า
ตอนนี้นี่โสดค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับใครเลย ถ้าจะถามประเด็นต่อไปก็คือถามต่อไปได้เลยค่ะเรื่องอ่ะ
อ่ะอ่ะพี่ไบร์ทพี่ไบ
ถ้าจะใช่ค่ะ
พี่ไบร์ทอ่ะ
ร์ท
เป็นเพื่อนกันค่ะ
ทำไม อ่ะอีกคนหนึ่งคือพี่ไบร์ทยังไงคะลูก
พี่ใบพี่ใบพี่ตามแล้ว
ไบร์ท
กับใบก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ
อ่ะคือ
แต่มันก็มี
อ่า
จะมีคนแบบว่า
ชาวเน็ตไปจับไปจับผิดว่าเราใส่เสื้อเหมือนกันอะไรอะไร
อ่าวันดูละคร
ทำกิจกรรม
เสื้อเนี้ย
เวทีอ่ะ
เหมือนกัน
เออ
อ๋อ คือจริงๆ ด้วยไลฟ์สไตล์บอกตามตรงว่าไลฟ์สไตล์เป็นคนเป็นใกล้เคียงกันมาก ด้วยความที่แบบเราก็เป็นคนเล่นกีฬาหรือว่า adventure อะไรเงี้ยค่ะ คือไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันมากอะไรเงี้ย แล้วก็เจอกันก็เป็นปกติค่ะ ก็เป็นเพื่อนกัน คือวันไหนว่างโอเคอยากไปนี่ไปนั่นพวกเราก็ชวนกันในกลุ่มอย่างที่เห็นว่ามีพี่เตอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปด้วยกันก็คือตามที่เขามี day off ของเขาอะไรเงี้ย เพราะเขาก็ทำงานทุกวัน พอวันว่างเขาก็แบบอยากจะไปนั่นอยากจะไปนี่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็พอเราออกมาแบบว่า เราก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะว่าเอาไปด้วยกันอะไรเงี้ยหลังจากนี้มันจะได้ไม่ต้องเป็นประเด็น เพราะว่ามันไม่มีอะไรหมายถึงว่าเราก็เป็นเพื่อนกันจริงๆอะค่ะ
ทุกคนสบายใจได้
ใช่คือคือมันคือถ้าไปวินคือคู่กันไปนี้ก็คู่คู่คู่กัด
เออ
เพราะว่าเพราะว่าเวลาว่างก็คือเปิด topic ขึ้นมาแล้วก็เถียงกัน
เออ
แค่นั้นนะคะมันมันเออเป็น
อย่างอย่างการ take care
แต่ไม่ได้ใช้เสื้อตัวเดียวอะไรกันตามที่
อ๋อถ้าถ้าถ้าเสื้อก็เป็นของเขาจริง
แฟนๆเขาจับ
ๆ ค่ะ คือวันนั้นใส่ใส่ไปดู
ละครเวที
นิทรรศการ
ไม่ไม่ใช่ ไปดู
เธอ
ไปโดนตี
เธอต้องเล่าว่าแอร์มันหนาวด้วย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปดู
นิ้งมองกล้องนี่นะ
มองมองตรงลูก
อ๋อพอดีขอโทษค่ะพอดีพอเขาถามก็เลยคุยกับฝั่งนี้
เออเออเออไม่เป็นไรดูอะไรลูก
ไปดู
ไปดูดนตรี
ไปดูไปดูละครเวทีแพรวาใช่ค่ะ
อ่าใช่
ไปดูละครเวทีแล้วก็แล้วก็หนาวค่ะ
อ่า
แล้วก็เขาก็มีเสื้อในรถเขาก็เลยเอาเสื้อมาให้แค่แค่นั้นเองค่ะ
เออ
แบบมันเรื่องมันมันเรื่องมันแบบ basic มากก็คือก็
แต่คนเข้าใจเข้าใจไปแบบนั้นเพราะว่าแบบด้วยความไบร์ทใส่หมวกอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่านึกว่าอำพรางตัวไปอะไรเงี้ยแอบ
เออ
อ๋อ
หลบไปอะไรเงี้ย
หนูว่าในในส่วนของเขาเขาน่าจะอำพรางตัวอยู่แล้วไหมหมายถึงว่าแบบนึกนึกออกใช่ไหมหมายถึงว่าไม่ไม่ได้เหมือนเราที่แบบว่าเออเขาก็อาจจะแบบต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึงอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ของฝั่งเขาเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ
แล้วได้ได้คุยกับเขาไหมคะเรื่องเนี้ยว่าเอ้ยเรามีข่าวกันนะเราโดนจับ
ตอนตอน
เปิดวาร์ป
เออ
เปิดวาร์ปกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จิ้นเหรอคะจิ้นเหรอคะ
ใช
ใช่
ว่าแบบอ้าวเป็นแฟน
่
หน้าเหมือนกัน
กันไหม
เออด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หน้าเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าแต่ว่าแบบตลกคือแบบเวลามีคนเห็นอยู่ด้วยกันใช่ป่ะ react ทุกคนจะเป็นแบบเนี้ย
ยังไง
แล้วก็บอกว่ามึงสองคนหน้าเหมือนกันจริงด้วย
เออ
เออแล้วก็แบบเออโอเคแบบก็เหมือนอะไรเงี้ย
อ้าว
มี
ค่ะ
เออ
นาซุบซิบไหมคะว่าอุ๊ยเป็นอะไรกันอ่ะทำไมถึงแบบ
มาด้วยกันเพราะว่าด้วยความที่เขาอาจจะแฟนคลับเยอะด้วยแหละเวลาไปไหน
เออสนิทสนมเออ
อะไรนะคะ
ด้วยความที่ไบร์ทแฟนคลับเยอะไปไหนมาไหน
ว่าแบบแฟนคลับเยอะคนจับตามองเยอะ
ค่ะก็แต่ว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ
มีโอกาสจะแบบว่าปิ๊
พัฒนา
พัฒนาไหม
งปังพัฒนา
ไหม
คะ
กันไหมคะนิ้ง
เอ่อตอนนี้ไม่มีเลยค่ะไม่ไม่มีเลยค่ะคือด้วยความที่แบบจริงๆแล้วเราเหมือนแบบว่าเวลาว่างเราก็มาเจอกันด้วยซ้ำเราไม่ได้คุยกันตลอดเวลาเราไม่ได้อัปเดตกันทุกเรื่องว่าแบบว่าวันนี้ทำอะไรมาอะไรเงี้ยตอนเนี้ยค่ะมันก็คือแบบว่าเออว่างอยากไปนี่ไหมอ่ะไปจอยกันแค่นั้นเลยแบบต่อยมวยไหมเจอจอยกันแค่เนี้ยค่ะมันง่ายๆไม่ง่ายมาก
มีสเปคไหมคะไบร์ทมีสเปคไหมสเปคนิ้งไหม
คือไลฟ์
ๆต้องถามเขานะคะ
อ่
ว้า
ต้องถามเขา
า
ถ้าถ้าพี่
แต่หนูอยากแต่หนูอยากรู้ว่าถ้าหน้าเหมือนกันเนี่ยคือใบสวยหรือหนูหล่อ
อ่ะ
อ่ะ
ทั้งคู่ไหม
ได้
อ่า
ทั้งสวยหล่อไง
ทั้งคู่
หนูอยากรู้ว่าใครสวยแล้วใครแบบหมายถึงว่าแบบแบบยังไงอะไร
ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่
ก็น่าจะใช้คำว่าสวยแล้วหล่อได้ทั้งคู่
อ่า
อ่า
แล้วแล้วหนูจะมีละครมีอะไรจริงด้วยกันจริงไหมคะ
ไม่มีค่ะยังไม่ไม่ยังไม่ได้มีงานร่วมกันนะคะเอ่ออะไรนะคะ
เป็นแค่เพื่อนกัน อ๋อแค่แค่แบบรู้จักกันแต่ยังไม่ได้มีงานด้วยกัน
ใช่ค่ะรู้จักกันค่ะรู้จักกันรู้จักกันนานแล้ว
ค่ะหนูกลายเป็นสาวฮอตชั่วข้ามคืนเลยรู้สึกไงแบบ
ไปเลยตอนเนี้ย อ่า
คนพูด
พูด
กลายเป็นสาวฮอต
คนพูดถึง
ถึงที่คนหลายๆคนพูดถึง
ชั่วข้ามคืนเลยรู้สึกไง
อ๋อ
อะไรอย่าง
บ้างคะ
เหรอคะ
เงี้ยค่ะ
ไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่าไม่รู้เลยว่าว่า
กลายกลายเป็นแบบสาวฮอตทุกคนพูดถึงหนูเพียงชั่วข้ามคืนหนูรู้สึกไงบ้าง
อ่ามีหลายๆประเด็นให้พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยป่ะลูก
อ๋อเหมือนที่พี่ๆอยากเจอหนูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลย
เออใช่
ว่า
ใช่เลย
inner จริงมาก
ใช่
ก็ไม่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 ได้คิดว่ารู้สึกอะไรอะไรเงี้ยค่ะหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ที่ที่ธรรมดามากด้วยซ้ำเพราะว่าเราก็เป็นเนื้องอกหรือเป็นโรค something อะไรเงี้ยแบบว่าหนูก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นอะไรอะค่ะหมายถึงว่าหนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูเป็นอะไร
แต่
ต่อต่อจาก
หนูสวยหนูสวยปานนี้โสดเหรอคะ
อะไรนะคะ
สวยขนาดนี้โสด
หนูสวยแบบขนาดนี้หนูโสด
หนูโสด
เหรอคะลูก
เหรอลูก
ค่ะหนูขอย้ำเลย
อ่า
มองตรงลูกมองตรงมองตรง
นะคะว่าหนูหนู
ทำไมโสดอะลูก
อ๋อหนูไม่หนูขอโทษ หนูอีกแล้วอ่ะหนูหนูขอโทษหนูขอโทษ
ทำไมโสดอะคะ
ไม่คือคือพี่เขาแบบฝั่งนี้แล้วเขาพูดแล้วว่าแบบเวลาพูดกับคนที่มันพูดมันเออหนูขอโทษ
อ่าไม่เป็นไร
อ่า
อ่า
แล้วดู
แล้ว
อ่ะ
แล้วดู
ค่ะ
ลูกสวยป่านนี้ทำไมโสดล่ะคะลูก
ก็ก็ก็คิดว่าคือถ้าถ้ามันมีแล้วมันไม่ดีก็ไม่มีดีกว่าค่ะเพราะว่าเพราะว่าดีต่อใจใครก็ชอบถูกไหมคะหมายถึงว่า
อ่า เออ
เออแล้วถ้ามันมีแล้วยังไม่ดีนี่คิดว่าเราก็ไม่ได้รีบที่จะมีเพราะว่าเราก็ชอบทำงานค่ะชอบทำงานชอบแสดงชอบเล่นหนังอะไรเงี้ยค่ะจริงๆเป็นคนบ้างานมากคือถ้าแบบทำงานก็คือจะไม่เอาอย่างอื่นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ดีดีของนิ้งนี่แบบไหนคะ
ใครมีแวะเวียนมาบ้าง
อะอะไรนะคะขอ
มีใครมาแวะเวียนจีบเราบ้างไหมอะไร
มีใครมาแวะเวียนเหรอคะไม่มีนะคะตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
อยากมีแฟนไหมอยากมีแฟนไหมตอนนี้อยากมีแฟนไหม
ไม่มีนะ ถ้าถ้ามีคือจริงๆแล้วนิ้งรู้สึกว่า นิ้งรู้สึกว่านิ้งชอบมีความรักนะแต่อย่างที่บอกว่าคือเวลาเรามีความรักเนาะนิ้งว่าทุกคนชอบมีความรักดีกว่าทุกคนอยากจะมีความรักทุกคนอยาก feel love ทุกคนอยากอยู่ในที่ที่รายล้อมไปด้วยผู้คนที่รักเราอะไรเงี้ยซึ่งนิ้งก็อยากมีสิ่งนั้นแต่ว่าถ้าถ้าในเรื่องของแฟนอะถ้ามันมีแล้วมันไม่ดีอะค่ะแล้วมันมันต้องมาบั่นทอนหรือว่ามันต้องมาทำร้ายเรื่องอื่นอีกอะมันเราก็เลยรู้สึกว่าไม่มีดีกว่าเพราะว่าเราก็ยังมีพี่น้องครอบครัวแฟนๆที่แบบว่าอยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ยแล้วนิ้งรู้สึกว่า คือนิ้งรู้สึกว่านิ้งโอเคอะนิ้งรู้สึกว่า นิ้งรู้สึกว่าแค่นี้นิ้งก็รู้สึกว่า appreciate กับสิ่งนี้แล้วที่นิ้งได้รับสิ่งนี้มาอะไรเงี้ยแม้ว่านิ้งจะไม่ได้ หมายถึงว่าแบบ นิ้งไม่ได้ทำอะไรให้พวกเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเขาก็ยังยังคง support เราอยู่อะไรเงี้ยค่ะนิ้งก็เลยรู้สึกว่านิ้งโอเคแล้วกับแบบแค่นี้อะหมายถึงว่าแบบแค่นี้ค่ะ
อืม
แต่ถ้ามีแฟนนิ้งก็ไม่เป็นมือที่สามใครเนาะ
ผู้ชาย
อะไรนะคะ
ถ้ามีแฟนเราก็ไม่ไปแย่งใครมา
ถ้ามีแฟน
ไม่เออนี่รู้สึกว่ามัน
เนาะ
มันเป็นเรื่องที่ยุ่งเหยิงแล้วก็วุ่นวายเหมือนกันนะคะหมายถึงว่าแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ยงั้น ไม่มีค่ะ ไม่มีแน่นอน
โอเค อืม
โอเค
อ่า
ขอบคุณค่ะ
มือที่สามมันดูเหมือนหมายถึงว่าแบบเข้าไปพัวพันไปยุยงแตกแยกเนาะซึ่งนี่มั่นใจว่ามันไม่ใช่ค่ะ
อืมอืม ผู้ชายที่ดีสำหรับนิ้งต้องเป็นยังไงคะ
อ่า
โห
หล่อบอก
ไม่นะนี่ว่ามันน่าจะ นี่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเคมีที่มันแบบ รู้สึกแล้วก็ที่ดีเหรอคะหนูขอคิดแบบ
เอาล่ะถามยาก
อ่ะ ข้อห้ามที่จะไม่เอาเลยอ่ะผู้ชายแบบไหนที่จะไม่
จริง
ถามน้องยาก
เอาเลย
โกหกค่ะหนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าเบสซื่อสัตย์และจริงใจยังไงก็ดีที่สุดหมายถึงว่าก็ทำแล้วก็โอเคก็แบบบอกหรือว่าอะไรคือยังไง
เออ อืม
คือคือเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะคะหมายถึงว่าบางคนก็โอเคแบบนี้ไม่โอเคแบบนี้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงก็ตามนี่รู้สึกว่าถ้าเราถ้าเราซื่อสัตย์และจริงใจอ่ะมันมันคือแบบเออฉันเป็นคนแบบนี้แหละเธอโอเคไหมไม่โอเคเราก็เราก็แค่แยกกันไปอะไรเงี้ยหรือหรือถ้าเธอโอเคแล้วโอเคขนาดคือมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะเนาะซึ่งจริงๆแล้วหนูอ่ะพูดอะไรไม่ได้หรอกพอถึงหนูจริงๆอ่ะหนูก็อาจจะโอเคในเรื่องนี้ของคนนี้ไม่โอเคในเรื่องนี้ของคนนี้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเจอผู้ชายเจ้าชู้และโกหกนิ้งจะทำยังไง
เจ้าชู้และโกหก อุ้ยไม่เคยเจอเลยค่ะ
ยังไม่เคยเจอใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ ยังไม่เคยเจอผู้ชายเจ้าชู้และโกหกนะคะ ค่ะหนูไม่ได้มีแฟนเยอะค่ะ
อ่า
หนูมีแฟนใช่หนูมีแฟนน้อย
อ๋อ โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะอินเสิร์ต
อินเตอร์แป๊บนึง
แล้วหนูโสดมานานยังคะ
ก่อน
หนูโสดโอ้ยก็นานแล้วนะคะ ต้นปี
ปีไหมลูก
ต้นปีก็นานนานแล้วค่ะ
ตั้งแต่ต้นปี
โอ้ยพวกพี่โสดนานกว่าหนูอีก
ตั้งแต่ต้น
โสดมากี่ปีแล้วคะ